สวัสดีครับ ดูลูกชายผมมาหาครับเพื่อนๆ วันนี้มา มาคนเดียวดู กระโดดปีนขึ้นนั่งบนเก้าอี้พ่อเลยดู <laughs> หนาวเหรอลูก ฮะ ฝนตกหนูหนาวใช่ไหมนอนนอนลูกนอนนอนหลับตาครับหลับตาเร็ว หลับตาครับนอนนอนนอนลูกนอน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  ฝนตกครับเพื่อนๆฝนตกแล้วออกมาหาพ่อ <laughs> กระโดดขึ้นบนนั่งบนเก้าอี้เลยหนาวสงสัยหนาว นอนลูกนอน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 อย่าดื้อ สงสัยหนาว <laughs> เจ้าขาวไม่รู้หายไปไหนไม่เห็นลงมาเลยวันนี้ เว้ย นอนลูกนอนนอนนอน อืม นอนครับหลับตาเร็วหลับตาเร็วลูกเร็ว หลับตาเร็ว หลับตาครับเร็ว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  <laughs> นี่แหละ เดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อจะเอาไปเอาไปฉีดยา เดี๋ยวให้พ่อมีตังค์ก่อนเดี๋ยวพ่อเอาไปฉีดยา จ๊ะเอ จ๊ะเอขาว ขาวเอ้ยมาแล้วเจ้าขาวมาแล้ว <laughs> ดูเพื่อนดู พูดง่ายเจ้าดำนี่พูดง่าย ไม่ค่อยดื้อ ใช่ไหมลูก หนูไม่ดื้อใช่ไหม <laughs> พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพ่อเอาไปฉีดยาให้ หนูง่วงหนูก็นอนดิลูกนอนเร็ว หลับตาเร็วหลับตาเร็ว หลับตาครับหลับตา หลับตา <laughs> โอ้ย เมื่อกี้เขาหลับอยู่ครับเพื่อนๆพอผมไปจับเขาเขาตื่นแล้ว ขาว ขาว ขาวเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวปวดมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ขาว ขาว ขาวเอ้ยหนูจะไปไหนลูกฮะ หนูจะไปไหน ดูดิเปียกฝนมาเลยเนี่ย หืม หนูไปไหนมาลูกไปไหนมา หืม ไปไหนมาครับไปไหนมาครับทักทายก่อนเร็ว สวัสดีครับ น้องขาวก็มา <laughs> น้องขาว กินอะไรมาลูกหึลูกหนูกินอะไรมาครับหึ เดี๋ยวนี้ให้จับหมดนะครับเพื่อนๆ เจ้าขาวก็ให้จับนะเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเขาไม่ค่อยให้จับ หนูจะไปไหนอะลูกหึ เดี๋ยวรูปหล่อนะ เจ้าขาวนี่รูปหล่อมาก แต่จะกินเลยนิดหน่อย พอมาอยู่ด้วยเราต้องปรับนิสัยเขา